อ่าอีตอนนี้เรากำลังจะหาพระกำลังจะไปไหว้พระ ขึ้นเขามาดอยสุเทพนะคะ มาเที่ยวดอยสุเทพด้วยกันนะคะ
ใหญ่เลยเอา
เอาไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยดูเขาทำผมสวยจัง
ทำกับเขาบ้างสิคะ เรามาไหว้พระไหว้พระ
พระธาตุ
มาไหว้พระตรงไหนเอ่ย
นี่ไหนยายจอดไหน ยายจอดเข้ามานี่เหรอ
อ้าว
ไหนกันละอ่อน
ขอตั๋วด้วยขอ
ตัวไหนเนี่ย
เขาไม่ดูหรอกของเราเราไม่ใช่ต่างชาติ เอาให้ถอดรองเท้าด้วย
เจดีย์ใหญ่
ไหนอ่ะ
เป็น
ไปฝั่งโน้นป่ะ ก็ต้องเข้าฝั่งนี้เหรอ เออเออ ไม่เดี๋ยวเราเดินรอบกันป่ะ
อยู่นี่ก่อน เอาเสื้อฝากไว้แล้วกัน